ทายด้วยค่ะ มื้อนี้มายุราพาเพลินสิพามาตำมะยมนะคะ ตำมะยม มะยมเปรี้ยวปากเลยจ้ะ เฮามาตำกันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มแรกเฮาใส่พริก กระเทียม ตำใส่ผงชูรสจักหน่อยเนาะจ้า ต่อมาก็เอาบักยมลงตำจ้า
เอาบักยมลง
ตำให้ละเอียดเด้อจ้า ตำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะละเอียดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ละเอียดแล้ว ต่อไปเราก็สิมาปรุงนะจ้า แล้วก็มีกะปินะจ้า
ใส่กะปิจักหน่อย
ต่อมาน้ำตาลปี๊บ ต่อมาผงนัวนะจ้า ขาดบ่ได้คือปลาร้าจ้า โคเลโคเลใส่กันค่ะ
เนื้อใส่กัน
เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำปลาจักหน่อยเนาะจ้า มันบ่นัว เรียบร้อยค่ะ ตักใส่จานพี่น้องไปชิมนำกันค่ะ พี่น้องตำมะยม เปรี้ยวปากนำบ่จ้า แซ่บๆ นัวๆ นำกันเลยจ้า ผู้ใดน้ำลายไหลแน่ยกมือขึ้น ตำมะยมรสแซ่บ
เทก่อนเนาะ
จากมยุราพาเพลินนะคะ มื้อนี้มาตำมะยมสู่พี่น้องกิน แซ่บๆ นัวๆ นำกันจ้า ทุกคน ขอบคุณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ